ถ้าอยากจะให้พูดถึงที่มาที่ไปของการสร้างร้านนี้ขึ้นมาหน่อยค่ะมีคอนเซปต์อะไรยังไงบ้าง ที่กระทบ
ก็ที่มาที่ไปของร้านนี้นะครับเริ่มแรกเดิมทีนะครับตรงนี้เป็น อพาร์ตเมนต์นะครับแล้วก็ทำมาตั้งแต่ปี 2554 แต่ว่าเราก็ยังขาดส่วนของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับแล้วก็ในซอยนี้มันยังไม่มีร้านแล้วก็ community ที่แบบว่าเป็น hub นะครับเราก็เลยคิดจะสร้างเป็น community ที่มีขายทั้งกาแฟแล้วก็อาหารนะครับที่มีคุณภาพนะครับโดยเมล็ดกาแฟเราก็เลือกจากโรงคั่วที่ได้รับรางวัลนะครับแล้วก็ วัตถุดิบต่างๆเราก็ คัดสรรมาอย่างดีนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คืออาหารนะครับทั้งหมดเป็น homemade นะครับ
เห็นว่ามีการร่วมทุนกันหลายๆฝ่ายฝ่ายไหนใครดูแลอะไรยังไง
อ๋อก็ในเรื่องของการร่วมทุนนะครับก็จะมีทาง ทั้งทางญาติแล้วก็ทาง partner นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ร้านเราเป็นสไตล์ไหนมีอาหารอะไร
สไตล์ก็จะมีทั้ง concept ที่เป็นมีแบบเป็น mysterious นะครับมีค่อนข้างมีsecret ในเรื่องวัตถุดิบนะครับเลยจะมีการเปลี่ยนวัตถุดิบแล้วก็ เมนูอาหารจะมีค่อยๆเพิ่มออกมาเรื่อยๆนะครับ
ตอนเปิดตัวจริงๆที่เปิดขายมาสักระยะแล้วใช่ไหมคะผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ครับผม feedback ก็ค่อนข้างดีนะครับมีทั้งลูกค้าที่เป็น คนต่างชาตินะครับแล้วก็คนไทยนะครับซึ่งจุดสำคัญก็คือส่วนใหญ่ที่จะมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมาทานซ้ำกันนะครับ ก็หลายๆคนก็บอกว่ารสชาติ อร่อยครับผมก็ขอบคุณด้วยครับ
signature ของเราอะค่ะมีเมนูแนะนำเป็น signature ตัวไหน
signature ของเราก็จะมีตัวกาแฟนะครับ blend นะครับซึ่งเราจะคัดเมล็ดมาทั้งหมด3ตัวนะครับซึ่ง จะเป็น season นะครับจะเป็นแล้วแต่ช่วงนะครับซึ่งจะเป็นเมล็ดที่ชนะเลิศในช่วงนั้นๆนะครับแล้วก็ จุดสำคัญก็คือเราสามารถให้ลูกค้าเนี่ย blend เมล็ดกาแฟเองได้นะครับสามารถผสมเองได้นะครับ
ค่ะแล้วฝั่งของอาหารนะคะมีตัวไหน
ฝั่งของอาหารนะครับตอนนี้ก็จะมีตัวซาลซ่าเบอร์รี่นะครับแล้วก็มีตัวสปาเกตตี้ทั้ง2ตัวนะครับที่ก็ทุกคนก็ชื่นชมว่าอร่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอนาคตก็จะ launch พวกสเต็กแซลมอนแล้วก็เมนูอื่นๆออกมาเรื่อยๆครับ
จุดเด่นของร้านเราที่คิดว่าจะสู้ตลาดคาเฟ่ได้เพราะว่าตอนเนี้ยคาเฟ่คือแบบ เยอะมากในเส้นนี้
จุดเด่นของร้านเราจริงๆเราเน้นไปที่ quality นะครับเป็นจุดสำคัญเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเราคัดเลือกวัตถุดิบอย่างดีนะครับแล้วก็เราต้องการให้มันเป็น ร้านกาแฟแล้วก็ community ที่แบบทุกคนมาซ้ำได้เรื่อยๆ ไม่ได้ขายจุดเด่นในเรื่องของ การแบบเหมือนคาเฟ่ที่มานั่งถ่ายรูปอย่างเดียวครับเราต้องการเน้นไปที่คุณภาพแล้วก็ราคาที่จับต้องได้นะครับจะเห็นว่าจุดเริ่มต้นของกาแฟเนี่ยเราเริ่มต้นที่แก้วละประมาณ 80-85 บาทนะครับซึ่งลูกค้าบางคนเนี่ยมากินในวันหนึ่งก็หลายแก้วนะครับแล้วก็สามารถมาซื้อซ้ำได้เรื่อยๆครับ
แล้วอย่างคุณนุกกับคุณโซค่ะปกติชอบดื่มกาแฟไหมคะถ้ามาร้านนี้ต้องสั่งอะไร
ได้ค่ะ
ก็จริงๆก็เป็นคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว พี่สุก็
ชอบเหมือนกันค่ะ
ชอบอยู่ ใช่ค่ะแล้วก็มาเจอกับร้านนี้ก็รู้สึกว่าร้านนี้เป็นร้านที่น่ารักอะค่ะมีความเป็นเหมือนแบบ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ homey homey นิดนึงมันมีความอบอุ่นทุกครั้งที่มาแล้วก็นอกจากกาแฟก็มีอาหารที่อร่อยด้วยแบบมันไม่ใช่ร้านกาแฟธรรมดาค่ะเป็นร้านที่แบบอาหารก็อร่อยมากจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แบบไม่เหมือนคาเฟ่อื่นๆ
คือ อย่างที่บอกค่ะร้านนี้นอกจากกาแฟนะคะคือมีอาหารมีอะไรเงี้ยคือสามารถนอกจากมากับเพื่อนมากับครอบครัวอะไรเงี้ยคือ ครบจบในที่เดียวได้เลยค่ะทานอาหารทานเครื่องดื่มมีของหวานด้วยนะคะก็พิเศษก็น่าจะเป็นตัวกาแฟที่แบบเราสามารถแบบเอาเมล็ดกาแฟอะไรเงี้ยมาเป็นสไตล์เราได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกน่าสนใจค่ะ
แล้วฝั่งนี้กันค่ะ
ค่ะ
ก็ปกติผมไม่ค่อยเป็นคนกินกาแฟครับแต่ว่าผมได้ลองชิมของที่นี่แล้วก็รู้สึกว่ามันมีหลายรสชาติที่มันแบบอย่างที่เขาบอกว่ามาจากเอธิโอเปียบ้างโคลัมเบียบ้างก็ผมได้ลองชิมแต่ว่าอาจจะเป็นคั่วอ่อนๆก็รู้สึกว่าเอ้ยมันอร่อยเหมือนกันครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาชิมดูครับมีทั้งของหวานมีทั้งกาแฟมีทั้งอาหารรวมๆแล้วก็อร่อยทุกอย่างเลยครับ ครับ
ครับผมก็จริงๆแล้ว ชื่นชอบในตัวไอเดีย original ของพี่อิกด้วยครับว่าพี่อิกอยากสร้างที่นี่ให้มันเป็น community ใช่ไหมครับมากกว่าแค่กาแฟกับอาหารที่อร่อยและได้คุณภาพผมรู้สึกว่าที่นี่มันจะเป็น space ที่แบบว่าค่อนข้าง friendly ในการที่เราจะ มี meeting กับเพื่อนๆหรือว่า เดี๋ยวอีกอนาคตเห็นพี่บอกว่าชั้นบนจะเอาไว้ทำเป็น space ในการสัมมนาเอยหรือว่าจัดอีเวนต์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยครับก็เลยรู้สึกว่าที่นี่แบบค่อนข้างจะเป็นแบบคล้ายๆบ้านหลังที่สามของทุกคนได้ครับ
งั้นเดี๋ยวให้เจ้าของร้านฝากร้านหน่อยค่ะเชิญชวน ทางบ้านมา
ครับก็ฝากร้าน Secret Service ไว้ด้วยนะครับเรียนเชิญ ทุกคนนะครับเข้ามาร่วมลองชิมแล้วก็ลองทานอาหารกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณ